ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาอัปเดตพ่อค้า Whitesmith ตัวละครที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับในส่วนของค่า status และก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาลองทดสอบการ์ดมดดำด้วยนะครับว่าถ้าเราใส่สามใบ damage ที่เราทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่งั้นก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวละครกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกันยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่ณปัจจุบันนะครับช่องอาวุธก็จะใช้เป็นอาวุธเลเวล สี่สิบ ปรับแต่ง สี่ ขั้น ค่า status พื้นฐานก็จะเทียบเท่ากับอาวุธเลเวล แปดสิบ อัปเกรดเลเวล หนึ่งร้อยหก refine ห้า ส่วนออฟแมวที่ทำ enchant ไปที่ค่า status Strength มีเลเวล แปด เลเวล เจ็ด เลเวล สี่ การ์ดที่สวมใส่นะครับมารีนาบวก P Attack หกเปอร์เซ็นต์ วาดอนบวก P Attack สามเปอร์เซ็นต์ Final P Damage Bonus สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนการ์ดตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีงบสามารถไปสวมใส่การ์ดบิ๊กฟุตได้นะสามใบเลยถัดมาอุปกรณ์เครื่องป้องกันนะครับช่องเกราะจะใช้เป็นเกราะเลเวล สี่สิบ ปรับแต่ง สาม ขั้น ค่า status พื้นฐานก็จะเทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล เจ็ดสิบ อัปเกรดเลเวล ยี่สิบ นะครับ refine เลเวล สี่ enchant ค่า status ไปที่ Strength เช่นกันนะครับก็จะมีเลเวล สี่ เลเวล สาม เลเวล สาม การ์ดที่สวมใส่ใช้เป็น Swordfish เพื่อเอา Final M Def Effect หกเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหายเวทลดลงนะครับช่องผ้าคลุมจะใช้เป็นอุปกรณ์เลเวล สี่สิบ ปรับแต่ง สาม ขั้นเลเวลอัปเกรด สามสิบเจ็ด refine ห้า ออฟแมว เอส ที อาร์ Strength ก็จะมีเลเวล เจ็ด เลเวล สิบ เลเวล ห้า การ์ดที่ใส่ก็จะเป็นการ์ดปลาหมึกนะครับจะบวก Final M Damage Reduction ส่วนช่องรองเท้าก็จะเป็นอุปกรณ์เลเวล สี่สิบ ปรับแต่ง สาม ขั้น อัปเกรดเลเวล ห้าสิบ refine เลเวล สี่ ออฟแมวก็จะมีเลเวล ห้า เลเวล สี่ เลเวล สี่ ส่วนการ์ดที่สวมใส่นะครับก็จะใช้เป็นการ์ดไอซิสในการที่เราสวมใส่อุปกรณ์เลเวล สี่สิบ ครบ สาม ชิ้นก็จะได้รับผลของ Set Effect เมื่อเป้าหมายมีค่า เอส พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage ต่อเป้าหมายมากขึ้น ส่วนช่องโล่จะใช้เป็นโล่เลเวล หกสิบ ที่มีค่าพื้นฐานเป็น P Pen เพราะว่าผมจะเน้นค่า status หลักๆไปที่ P Pen เลเวลอัปเกรดอยู่ที่เลเวล หนึ่งร้อยสอง refine เลเวล ห้า นะครับ และออฟแมวก็จะมีเลเวล ห้า เลเวล สาม เลเวล สาม การ์ดที่สวมใส่นะครับก็จะเป็นการ์ดงูที่จะบวก Final Haste สามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาช่อง Accessory จะใช้เป็นประดับเลเวล หกสิบ เป็นประดับที่มีค่า status พื้นฐานเป็น P Attack และ P Damage Bonus อัปเกรดเลเวล ยี่สิบห้า refine เลเวล หก นะครับ ออฟแมวมีเลเวล สาม เลเวล สอง เลเวล สอง และการ์ดที่สวมใส่เนี่ยก็จะเป็นการ์ดมดดำที่บวก Final P Pen หกเปอร์เซ็นต์ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับ แหวนเหมือนกันเลยและการที่เราสวมใส่อุปกรณ์เลเวล หกสิบ ครบ สาม ชิ้นก็จะได้ผลของเซตเช่นกัน เมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยสายฟ้า เด้งต่อเนื่องได้มากสุด ห้า ครั้งในระยะ หก เมตรของผู้โจมตี โดยแต่ละครั้งจะทำ damage ธาตุลมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุก ห้า วิจะเกิดได้มากสุด หนึ่ง ครั้ง และในส่วนของช่อง talisman ก็จะใช้เป็นยันลดไล่เพราะไม่งั้นตัวละครของเราเนี่ยจะมีค่า haste น้อยมากๆเลเวลอัปเกรดนะครับไปที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด การตีบวกอยู่ที่เลเวล ห้า นะครับ ส่วนออฟแมวก็จะมีเลเวล สี่ เลเวล เจ็ด เลเวล หก และการ์ดที่สวมใส่ก็จะเป็นการ์ดมดดำอย่างที่เห็นนะครับว่าผมสวมใส่การ์ดมดดำเนี่ยสามใบ ส่วนช่อง costume ที่ผมสวมใส่อยู่ ในส่วนหัวนะครับผมก็จะใช้เป็นหมวกตุ๊กตาที่จะทำ damage ธาตุ undead แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และได้รับ damage พวกเผ่ามนุษย์ลง ห้าเปอร์เซ็นต์การ์ดที่ใส่ก็จะเป็นการ์ดมาดุกนะครับช่องตาก็จะใช้เป็นผ้าปิดตาการ์ดมาดุกนะครับปากจะใช้เป็นดอกกุหลาบค่าเป็นการมาดุกเช่นกันนั่นก็คืออุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่ต่อมามาดูในส่วนของอาวุธเงาอาวุธเงาของผมเลเวลณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลสามในการอัพข้อมูลเนื้อในในส่วนของจารึกนะครับ Strength เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลสิบห้า Dex เลเวลสิบนะครับจะบวก Dex สิบ P Pen เลเวลหกจะบวก P Pen เจ็ดสิบสอง P Damage Bonus เลเวลหกก็จะบวก P Damage Bonus เจ็ดสิบสอง ส่วนช่องขยาย P Attack เลเวลสิบเอ็ดจะบวก P Attack หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Haste เลเวลสิบห้าจะบวก Haste สองร้อยสี่สิบและ P Pen เป็นเปอร์เซ็นต์เลเวลห้าจะบวก Final P Pen สามเปอร์เซ็นต์ P Damage Bonus เลเวลห้าก็จะบวก Final P Damage Bonus สามเปอร์เซ็นต์มีดูดเลือดนะครับเลเวลหนึ่งของในการอัปเกรดเลเวลเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับก็เลยเลเวลยังน้อยอยู่ พวก skill ผมก็จะใช้เป็น Hammer Fall ในการเก็บเวล แต่ถ้าเป็นพวกในการฟาร์มบอสนะครับหรือ พี พี เราก็ต้องใช้เป็นเมลโมไนท์อยู่แล้วเนาะโอเคเปลี่ยน preset ก่อนนะครับ skill ที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพิมพ์ไล่แต่ถ้าเพื่อนๆมีอาวุธเงาเลเวลสูงกว่านี้ ก็แน่นอนเราจะไปใช้เมลดาวส่วนช่องสปิริตนะครับผมอยากไปใช้ buff มากเลย และในส่วนของข้อมูลปลุกพลังของตัวละครนะครับในส่วนของการปลุกพลังอัปเกรดก็จะอยู่ที่ขั้น สาม ยังไม่ถึงขั้น สี่ นะ แล้วก็การทำออฟแมวนะครับ จะอยู่ที่ขั้น หนึ่ง เท่านั้น ก็ถ้าจะทำให้ถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด สี่ ชิ้นนะ น่าจะหมดอีกไม่ต่ำกว่า สอง ล้านเพชรแดงนะครับ ส่วนปลุกพลัง refine ก็จะอยู่ที่ขั้น หนึ่ง เช่นกัน เพราะว่ามีบวก หก สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ปลุกพลังการ์ด อยู่ในส่วนของภาพรวม ก็ตามนี้เลยครับ บวก status สี่ มีบวกคินะครับ ความเสียหายท่าต่างๆ มีขนาด ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่า status โดยรวมของตัวละครสำหรับค่า status โดยรวมของตัวละครยังไม่เปิด buff ค่า เอส ที อาร์ หรือค่า Strength นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ค่า Vit ห้าสิบเอ็ด Dex สามสิบหก Max เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด P Attack แปดพันหกร้อยหก P Def เก้าร้อยสิบแปด M Def สี่ร้อยสี่สิบแปด รายละเอียดเนื้อใน P Pen จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม เวลาเรากดจิ้มเข้ามาตรงนี้ก็จะเพิ่ม Final P Pen ห้าสิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ค่า Haste หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ก็จะลด cooldown แปรผันของ skill ลง สิบสี่จุดห้า วิ และ cast time แปรผันอยู่ที่ สามจุดหก วิ Final Haste นะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ P Damage Bonus อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด Final P Damage Bonus ห้าสิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Final P Pen ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์และ Final P Def Effect ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ Final M Def Effect สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ข้อมูลอื่นๆนะครับตามข้างล่างนี้เลย ก็เดี๋ยวมาเปิด buff กันสักหน่อยนึงดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำการเปิด buff ไป แล้วก็มาดูในส่วนของ P Attack นะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น เก้าพันเจ็ด ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ damage นะครับ ก็จะเป็นการตีหุ่นฟางและการตี Orc Hero ก็จะเริ่มทดสอบด้วย skill ณปัจจุบันสำหรับสายล่าบอส การอัพ skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม Memmonite level สิบ skill ที่ใช้ก็จะมี Meltdown Zeni Storm และเป็นพวก skill เปิด buff หลักๆจะมี skill อยู่แค่สาม skill เท่านั้น เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ เปิด buff เข้าไป แล้วก็ทำการปล่อย auto ไปเลยนะครับ ตีตัวเดียวก่อนเนาะ Memmonite ตอนนี้นะฮะจะอยู่ที่ดอกละ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ Meltdown แสนหกนะ แล้วก็ Zeni Storm เนี่ยจะลงหัวดอกละ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ดี พี เอส ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับอ่าตอนนี้ลดลงมาแล้ว สองแสนสี่หมื่น เดี๋ยวรอนิ่งก่อนนะครับ เลือดถือว่าเด้งได้เยอะอยู่นะ จื้อตีเข้าไปนะครับ หวดเมมรัวๆเปิด buff แล้วตี เปิด buff แล้วตี ตีด้วย skill นี่แหละ เมม เมมเข้าไป ชืบ ห้าสิบวิแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วง หนึ่งนาที damage ต่อวินะฮะจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ซึ่งนั้นเป็นหุ่นฟางครับ แต่ถ้าเราทำการตี Orc Hero ก็มาลองทดสอบ damage นะครับ ก็ทำการเปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ buff ขนาดด้วย แล้วก็ใส่ skill ไปเลย ตีเข้าไปนะครับ Orc Hero นะครับ เมมจะอยู่ที่ดอกละ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ อืม Zeni Storm สี่หมื่นสามพัน นะ Meltdown อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ damage ต่อวิอยู่ที่ สองแสน นะครับ อ่า สองแสน เราเรา สองแสนหนึ่ง สองแสน นะครับ ลดลงมาละ สองแสนแปดพัน สองแสนห้าพัน สองแสนสามพัน เขาเปิดโลสะท้อนนะครับ บอมเข้าไป ดี พี เอส ต่อวิลดลงมาเลย <laughs> สักหนึ่งนาทีก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือ damage ณปัจจุบันของตัวละครนะครับ ตอนที่เรายังสวมใส่การ์ดอยู่เนาะอย่างที่เกริ่นว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาลองทดสอบการ์ดมดดำสามใบใช่ไหมครับ แต่ที่ลองทดสอบไปเนี่ยมันสวมใส่การ์ด ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการถอดการ์ดกันดีกว่านะครับ ก็ถอดออกเลยครับทั้งสามใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และก็ใบที่สาม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลงเหลงเลยไม่ได้ใส่นะครับ ถอดเสร็จแล้วเราก็มาลองทดสอบ damage กันดีกว่านะครับ ผมก็จะเป็นหุ่นฟางก่อน ค่า status ของตัวละครก็เท่าเดิมนะครับ แต่จะแตกต่างเลยตรงที่ Final พี พี เนี่ยลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง งั้นก็ auto ไปครับผม เปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ ลง skill Damage ที่เราทำได้เนี่ย หายไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ฟืบฟืบ damage ต่อวินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสาม สองแสนสี่ สองแสนสาม นะครับ ลดลงมาแล้ว สองแสนสอง เมมเหลือแค่ดอกละ หนึ่งแสนสอง นะครับ เซนีสตอมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน และเมลดาวนะครับ แสนห้า และ damage หนึ่งนาทีนะครับจะอยู่ที่ สองแสนสองพัน นะครับผม อันนี้คือในการตีหุ่นฟาง แต่ถ้าเราทำการตีออกฮีโร่ หวดไปครับผม damage ต่อวินะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปด หนึ่งแสนเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ด โอเค หนึ่งแสนแปด เมมดอกละ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน Damage หนึ่งนาทีจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการ์ดมูก้า อยากจะให้รู้นะครับว่าการ์ดใบนี้จะมีดีแค่ในช่วงแรกเท่านั้น แต่หลังจากที่เราสร้างความเสียหายได้สักหมื่นหนึ่งขึ้นไปเนี่ย การ์ดใบนี้ออกแนวแทบจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ มันจะเกิดผลให้น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ บวกมา สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะ ก็ทำการเปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ โจมตีป้ายนะครับผม เห็นไหม ไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นมานิดเดียว เพิ่มมานิดนึง แต่มันจะแตกต่างจากการ์ดมดดำนะครับ ถ้าเราใส่ไปสักใบหนึ่ง ผมก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ เมมที่เราทำได้เนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นมาหลักพันนะครับ สามพัน กว่าๆนะ อืม ส่วนเซเนสตอมเนี่ยได้มาอีกพันหน่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่อีกใบหนึ่ง อืม เมมขึ้นมาอีก สี่พัน นะครับ เซนีสตอมขึ้นมาอีกพันกว่าๆ เห็นเห็น แตกต่างกันลิบนะครับผม ฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีการ์ดสีฟ้ามาใส่นะครับ อย่าลืมไปหาการ์ดมาใส่กันด้วยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเรานะครับว่าขาด Final P Damage Bonus หรือ Final P Pen แต่ในส่วนของ Final P Pen เนี่ยการ์ดมันหาง่ายนะครับ ถ้าเป็นการ์ดมดดำและราคาถือว่าไม่แพงมากด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในอนาคตก็จะถูกลงมากกว่านี้อีก แล้วก็ถ้าเป็นสายอาชีพผมเนี่ยผมจะขาดในส่วนของ Final P Damage Bonus นะครับ ซึ่งถ้าผมได้การ์ดนี้มาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลองทดสอบให้ดูกันอีกทีนึง ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูล status ของตัวละคร ว่าณปัจจุบันค่า status ของตัวละครเนี่ยมีเท่าไหร่ สวมใส่การ์ดอะไรไปบ้างนะครับ และเลเวลอาวุธเงาเท่าไหร่ และก็ลองทดสอบ damage ของการ์ดมดให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับซึ่งสำหรับ part นี้หวังว่าจะพอมีประโยชน์ให้เพื่อนๆกันสักนิดนึง ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ